สวัสดีครับพี่น้องมาลุ้นรางวัลกันครับพี่น้องครับ
เอ่อ สำหรับกติกาเรามีอยู่ว่านะครับร้อยคะแนนนะครับก็จะมี
นี่ครับกับทีมงาน
นะครับ เวลาไก่สวยแล้วก็น้ำจิ้ม แล้วก็รสชาตินะครับรวมร้อยคะแนนแล้วก็บวกลบคูณหารมาแล้วครับ ตอนนี้คือแจ้งข่าวทุกคนนะครับไม่มีข้อโต้แย้งนะครับอันนี้คือเป็นการประกาศจากคณะกรรมการโดยเอกฉันท์นะครับไม่ให้มียกมือคัดค้าน นะครับอันนี้ชัดเจนเลยกรรมการตัดสินชี้ขาด คนเดียว นะครับ
เดี๋ยวนี้นั่งเขียนบักหลายคน
นั่นแหละ
นั่งเขียนบักหลายคนหนึ่ง
อันนั้นคนสับไก่ครับเอออันนั้นคนสับไก่
โอ้ย คือสิไปบ่เป็นเนาะคนสับไก่นี่มา
นะครับ เราจะเอาเอ่อ
ฮะ
ถือว่า
คนสับไก่คือไปบ่เป็นเนาะบัด อิ่มอิ่มพี่น้องเอ้ยนั่งเฝ้าไก่ครับ
เออรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ก็คือที่สามเอ้าอย่างนี้ยังไม่แจ้งแจ้ง อีกรอบหนึ่งสำหรับผลรางวัลที่สำหรับเงินรางวัลนะครับอันดับหนึ่ง สองพัน คะแนน
สะท้อนเสียง
ปรบมือ
เย
อันดับสองพัน้ห้า อันดับสาม หนึ่งพัน อันดับสี่ เอ่อเพิ่มจากห้าร้อยเป็นหกร้อย อันดับห้าเอ่อชมเชยสองรางวัล
รางวัลละ
รางวัลละห้าร้อยคะแนน แล้วก็รางวัลเพิ่มเติมสมน้ำหน้าคุณ อีก
ห้าร้อย
ห้าร้อยคะแนน อันนี้บ่ได้เกี่ยวเด้อบ่ได้เกี่ยวกับแน่น
อันนี้รางวัลปลอบทางว่ารางวัลปลอบใจเด้
เอาเอาขออนุญาตเอาเข้าสู่นะครับการประกวด การตัดสินรางวัลนะครับรางวัล ถือว่ารองชนะเลิศอันดับที่สอง
ทัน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 
นะครับ ได้แก่ทีม
ทัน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 
ตุง
ทันทันทัน
ตุงตุง ตุงตุง ทีมคนมวยดาบไม้
โอ้ย
มาครับรับรางวัลเลย
เอ้ามันเป็นวันแล้ว
ผลรางวัล หนึ่งพัน คะแนนโอ้
ได้ได้ถ่ายรูป
โอ้ถามความรู้สึกครับคุ้มค่าไก่ไหมครับ
โอ้โหเพิ่นได้ซื้อสีตอน
ทีนี้ผมผมมอบให้แก่ พ่อเลยครับ
พ่อ
เอาไปทำไมคะ
ไปซื้อสี
โอ้ย
ทาสี
มาฐานครับ
มาทัน
นี่คือต่อยอด
เนี่ย
โอ้
เงินผมไม่เอาครับ
นี่
ผมมอบให้เลย
นี่
ซื้อสีทาสี
ปาด ขอบคุณดาบไม้
สายจวด
หนึ่งพันซื้อสีด้วยครับเด้อพี่น้องพิจารณาเอาเอาพวกเก็บไว้ซื้อสีลูกพี่เจ้าอยู่ไหน
เออเออ พุ่นพุ่นพุ่น
มีทุนสายจวดอยู่
อิ่มไก่นั่งอยู่พุ่นน่ะ อิ่มไก่แล้ว
มาลุกขึ้นมานี่ เออซื้อสีได้สองปองพอดี
พ่อ
สองปองสองปองแบกหาที่เหนือหาไม่ได้
ไว้ที่หลังครับ
เอามาพอทนมาดิ
ให้พ่อเลยครับให้พ่อเลย
เออพ่อขอเป็นตัวแทนนะครับขอขอบคุณดาบไม้สายจวดเจริญเจริญนะครับ เฮงเฮงปังปังนี่แหละครับของแท้ เอารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
เอาคือบอกชมเชยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อันอันนี้อันนี้ชัดเจนหรือยัง
ให้ที่หนึ่งกับที่สองจับมือแหม่
ชัดเจนหรือยัง
ก่อนกันเริ่มเนาะโอ้ย
ชัดเจนหรือยังชัดเจนหรือยัง
ชัดเจนนะครับไม่มีข้อโต้แย้งนะครับคือเอาขออนุญาตเอาแจ้ง
กรรมการอ่านชัดเจนหรือยัง
แจ้งเลยนะครับที่สามนี่คือไก่สวยได้ยี่สิบคะแนนนะครับเพราะว่าตัดหัวออกมีสีดำห้าคะแนนแล้วก็เวลาก็ยี่สิบห้าคะแนนสำหรับรสชาติก็ยี่สิบคะแนนนะครับแล้วก็สำหรับน้ำจิ้มสิบแปดคะแนนรวมกันแล้วเป็นทั้งหมดนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามนะครับขอบคุณมากครับ จบส่วนเอาเอาเป็นรางวัล
รองอันดับหนึ่ง
เอาก็รองอันหนึ่งก็พูดไปแล้วไง
ที่สองที่สอง
ก็ที่สองเลยนะครับ
ใช่รองอันดับหนึ่ง
อ่าเราไม่ต้องรุ้นกันถึง อันดับที่สองนะครับเรามาลุ้น
ทำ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 
อ่าเรามาลุ้นเรามาลุ้นอันดับที่สองนะครับทีมที่ได้เทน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 
แทนแทนแทน
ทีม ทีม ไม่ได้สายจู
โอ้ยเย้เย้ โอ้ย เอา
เอากรรมการ ป้าจบ
เอา นี่ทีมไม่แดง
ไก่สวยยี่สิบคะแนน เวลายี่สิบคะแนนรสชาติเออเวลายี่สิบห้าคะแนนรสชาติยี่สิบอ่าน้ำจิ้มสิบเก้าคะแนนรวมกันได้ที่สองครับโอ้
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สองพันนะอันนี้อันนี้ทอนห้าร้อยนะ
โอ้ทอนต้องทอน
เดี๋ยวให้แลกต้าจัดการให้ครับ
อันนี้ทอนห้าร้อย
โอ้
ขอบคุณครับ
ห้ามอุบอิบนะครับเออ
โอ้ย
โอนทอนได้ โอนทอนได้
โอ้ยเฮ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 ้ย
ให้ลูกพี่ไว้ให้ลูกพี่ไว้
เฮ้ย
โอเคนะครับ เออเอางี้ทีมที่หนึ่งเรายังไม่ตัดสินอ่า ลุ้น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  ตอนนี้นะครับเราจะอ่านะครับชมเชยหกร้อยคะแนนนะครับสำหรับทีมที่ได้รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่ง คือทีม ทีม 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 คือบทเขียนไหนคอยล่ะ
โอ้ย เอาเอา
ทีมเฮาตะแคง
เฮ้ย
โอ้ โอ้ อันนี้ไม่มียกมือไม่คัดค้านนะครับเอกฉันท์
อย่างนี้อันอย่างนี้ทีมทีมอ่า อ่าอันนี้ชมเชยใช่ไหม
ค่ะแม่
ชมเชยจะได้จะได้ทีมละหกร้อย เอาอย่างนี้ให้พ่อประกาศเป็นอ่าทีมที่สองเลยแม่จะได้ให้พันสองเลย
โอ้
มาหลอบจับมือ
ทีมที่สองมันจะมีสองรางวัลใช่ไหม
ชมเชยอีกทีมหนึ่ง
สี่ร้อยห้าร้อย
หกร้อย
ฟังฟังหกร้อยรางวัลหนึ่งห้าร้อยสองรางวัลเพิ่มแล้ว อ่าโอเค
เมียอดชม
จัดให้เลยเต็มที่เลยก็ได้
เออไม่รู้แล้วล่ะ
เอากรรมการกลางฟังก่อนนะครับนี่คือกรรมการหลักนะครับโอเคคืออย่างนี้เราเพิ่มเติมอ่าอ่ารางวัลจากที่แรกว่าอ่าห้าร้อยกับสี่ร้อยใช่ไหมครับก็เลยเพิ่มเติมเป็นหกร้อยกับห้าร้อยนะครับก็เฉลี่ยกันแล้วก็เราจะมีรางวัลสมน้ำหน้าคนสำหรับ เอฟ ซี ของท่านต่างหากห้าร้อยบาทห้าร้อยคะแนนนะครับของ ทีนี้ก็ได้หกร้อยคะแนนสำหรับทีมที่สี่ นะครับก็คือทีม
เท่าแต่แขว
บัคเอล
ยังดีค่ะ
เออเอาจัดไป หกร้อยคะแนน
ทอนห้าร้อยค่ะ
มันไม่ยากเอาเอาให้ร้อยหนึ่งเอาไปเอากับทีมนั้นอีกห้าร้อยก็จบ
เออ
ไปเอากับทีมนี้
กรรมการก็ไม่พร้อมเนาะ
โอนคืนแล้วโอนคืนแล้วค่ะ
โอนคืนแล้วครับ
โอ้จัดไปหกร้อย
ทอนห้าร้อย สี่ร้อย
โอเคจบไปแล้วนะครับมา เอาทีมต่อไปสำหรับชมเชยรางวัล รองสุดท้าย นะครับคือทีม ติงติง
ตึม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 
ติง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 
คือว่าประกาศ
ทีม โอ้ยเขียนเลขก็ได้เนาะ คือจังแม่เมนี่เว้ยเนาะ
อ่านออกเฉพาะเขาไง
เท่ากับว่าเนี่ย
โอ้ยเห็นว่าข่อยก็นุ่มก็ดีข่อยอ่านออกอยู่เลย ทีมที่ ชมเชย ทีมที่
ทีมที่ชมเชย รางวัลชมเชยทีมที่สอง
โอ้ยข่อย ทีมที่บอยครับบีโอ ว โอ้ยเห็นว่า มันมาเขียนเลขหายเนาะเขียนแต่เลขหกเลขหกไหม
อาริกาโตอาริกาโตอาริกาโต
ต้องอ่านชัดๆนะไปยืนจับมือ
เอาหนึ่ง จะมาตรวจผู้อ่านต้องตรวจผู้เขียนเพราะมีหอนเลขหามีแต่เลขหกเนาะ เอาโอเคทีม บี โอ ว ชมเชยอันดับที่ ห้า นะครับ
ตอนนี้จับมือคือทีมแม่ครัวกับทีมนักดนตรี
นี่เด้
อ้าว
โอ้
ไปจับมือ
มาแล้วครับนาทีระทึกใจ
ที่แม่ครัวสองตัว
ผมจะประกาศผลรางวัล
โอ้
นะครับ อ่าอีกรางวัลหนึ่งยังไม่ยังรางวัลชมเชย
ตอนนี้รางวัล
รางวัลเหลือสามรางวัล รางวัลชมเชย
ชมเชยรางวัลสมน้ำหนา รางวัลที่หนึ่งจับมืออีกสองคน
จับมือสามคน
จะมาแล้วปีนี้ชุ่มนี่เนาะ เจ้าเขาที่
เลยชมเชยสมน้ำหนา
เอาแจ้งแจ้งทุกทีมนะครับนะจะเหลือรางวัลที่หนึ่งสองพันคะแนน รางวัลชมเชยนะครับ
มันจะว่าง
ห้าร้อยคะแนน แล้วก็รางวัลสมน้ำหน้าคุณนะครับมีพิเศษให้แล้วห้าร้อยคะแนนเราจะตัดสินไหม
มันจะว่างบ่เนาะบัดนี้เนาะ
สมน้ำหน้าคุณ
อันนี้น่าจะรู้แล้วแหละเนี่ยน่าจะรู้แล้วเนี่ยรู้แล้ว
อ่า รู้แล้วแสดงว่ารางวัล
สมน้ำหน้า
ตอนนี้เราตัดสินไปแล้วสี่รางวัล
เออ
เนาะใช่ไหม อ๋อ เราจะตัดสินรางวัลที่หนึ่งเลยอ่า
ตัวแทนตัวแทนออกมา
ไม่ต้องลุ้น
เอาตัวแทนออกมา
ตึงตึงตึงดึงดึงเอาทั้งสามมา
ไปทั้งทีมเลยไปทั้งทีมเลย
ทั้งสามทีมมา
ทั้งทีมเลย
เอาเอาเอาเฮ้ย มันสิชนะบ่เนาะบัดนี้เนาะ
รางวัลหาย
ต้องทีมนี้ต้องทอนสี่ร้อยแต่อันนี้ห้าร้อยไง
ดึงตึงตึง โอ้มา
อันนี้โอนคืนไปแล้ว
เอาตัวแทนมาครับตัวแทนมานักดนตรีมาแม่ครัวมา
จับมือจับมือ
อีกอีกหนึ่งทีม
ไม่ไม่
โอ้โอ้ทีม
พี่นึ่งทีมอย่างกันยังไงล่ะคน
เออแม่มันหายไปไหนเนี่ย
ก็
ปึ๊บ
มีบ่มีเงินสดบ่
ใครจะได้เงินสองพัน
มากมาก
แถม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 
นะครับระหว่างทีมนักดนตรีกับทีมแม่ครัวแต๋วเอาลุ้น
จับมือค่ะ
นะครับ ลุ้นเจอกันดึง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 
หันหน้าเขาหากันแม่จับมือสิแม่
แม่กับลูก
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหมุน
แม่กับลูก
เออ กล้องหมุน
ระหว่างแม่กับลูกนะครับใครจะทำอาหารให้อร่อยกว่ากัน
เออ
เออถ้ากินเอานะครับผมจะตัดสินรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ
อาจารย์แม่มัน
รางวัลที่หนึ่ง เอ่อประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับ การแข่งขันไก่อบฟางณ เพชรลำเพลินนะครับรางวัลที่หนึ่งทีมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งคือทีม
แม่ครัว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 
คือบอกเขียน
ลืมรวมคะแนนไหมสั
ทีม
แม่ครัวแม่ครัว
ทีมแม่ครัว กรรมการไม่ได้เอียงนะครับอันนี้ตามความเป็นจริงนะครับรสชาติ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพวกนี้โนไห้
เอา นี่เนาะ โอ้ย
เสียใจแล้วเสียใจ
เอ อ
รับรางวัลครับรับรางวัลเดี๋ยวนะ
เอาไว้สำนีนะครับคลิปนี้ขอบคุณคร
เงินกำลังเดินัทางมาอยู่
บ